ชิงชนะเลิศครับผม หญิงสามสิบ ครับ ได้แล้วครับผม ปล่อยแล้วครับ
ออก ออกมาแล้วระเบิด มาแล้วครับรอบนี้เที่ยวชิงชนะเลิศหญิงเด็กหญิงเด็กร่องน้ำที่หนึ่งเรือสาวสวยวานใหญ่จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครร่องน้ำที่สองเรือบัวคำโนนขมิ้นอำเภอบางโคนร่องน้ำที่สามเรือเจ้าแม่ตะเคียนทองวัดไตรภูมิประการรวยร่องน้ำที่สี่เรือเทพสิทธิวรวัดสะบางทองหนองสังลาแก่มาละหวามาละเวยตอนนี้ใครจะได้ครองถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในปีนี้มาชมมาเชียร์มาชมมาเชียร์กันจุ่มยาวๆเสาลึกๆกันออกมา มาแล้วครับความระทึกใจความยิ่งใหญ่ มาคนละอำเภอสี่อำเภอมาเจอกันที่อำเภอเมืองมาวัดบรรตานีใครเป็นใครครับหญิงรุ่นเล็กสามสิบฝีพายใครจะได้ครองแชมป์ถ้วยพระราชทานนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดสกลนครเล่นกันออกมาแล้วครับเริ่มจะเบียดเริ่มจะบดเริ่มจะบี้เริ่มจะกี้กันขึ้นมานะครับคู่ขี้สูสีดูดีปลาซิวปลาสร้อยปลาน้อยปลาใหญ่ปลาข้อปลาเข็งหลีกทางนักเลงฝีพายหญิงมาแล้วจ้า มาแล้วจ้า
สาวสวยบ้านใหญ่ครับมาจากไหนครับสาวสวยบ้านใหญ่มาจากไหนครับมาแรงที่เหลือกันครับสาวสวยบ้านใหญ่ครับติดตามด้วยบัวคำครับล่องน้ำที่สองล่องน้ำที่สามครับเทพเยี่ยมทองครับและล่องน้ำที่สี่ครับเทพเทพพรครับว่ายังไงครับเอาละครับท่านผู้ชมครับสูสีคู่ขี้วิ่งกันมาล่องน้ำที่หนึ่งครับมาจากไหนมาแล้วครับมาแรงครับผมยาวสาวลึกเริ่มปั่นน้ำนี่มาครับมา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 แล้วก็ไปเรือไหลรวดเข้าเส้นชัย
ดูที่สามที่สามยังไม่ทิ้งยังไม่ทิ้งแล้วก็ปล่อยเรือเข้าเส้นชัย
สาวสวยว่านใหญ่ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร พายเรือด้วยวิทยายุทธอันสุดยอด